ก่อนนอนไลฟ์ทักทายจักห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหลับก่อนนอนขอทักทายสักห้านาที <coughs> มีหมองพิงเอาหยังพิงเนาะ เดี๋ยวหาหมองพิงกันจ้ะ <laughs> บ้าไล่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนหลับก่อนนอนนี่ก็ ขอทักทายจักห้านาทีนี่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ เอาอะไรมาพิงเนาะ ขาตั้งก็บ่มี ขาตั้งก็ไปวางไว้ใส่แล้วเนี่ย ขวดน้ำแล้วกัน เอาขวดน้ำกันแล้วกัน ก็ดูพี่น้องสุเจียขึ้นมากขึ้นลืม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 เข้ามาโหลดพี่น้องค่อย มื้อนี้วันที่สิบสามพี่น้อง วันที่สิบสาม กุมภาเนาะ วันนี้วันที่สิบสามกุมภา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ หนึ่งล้านดวงใจที่เข้ามาก่อนเพื่อนเลย ทักทายให้ด้วยนะจ๊ะ ที่รักเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วทักทายด้วยนะจ๊ะ ว่างได้ละจ้าพี่น้องจ๋า สวยป้าดคือวาดงามแท้ คือวาดงามแท้ วาดภาพกินนารีเบิ่งแหน่พี่น้อง เพิ่นวาดภาพกินนารีงามงาม คนผู้นี้ เป็นภาพที่สาวกาฬสินธุ์มักมากเลยนี่ ชอบมากๆเลย กินนารีแหม เพิ่นวาดงามงาม เจ้าคือมีพรสวรรค์แท้เนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็มักเด้อการวาดรูปนี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ สองท่านสามท่าน ก่อนหลับก่อนนอนพี่น้องจักหานาทีสิบนาทีมาเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ แม่บัวอ้างยายจันลาโชว์ลูกคอร้องหมอลำ <laughs> มันก็ร้องลำม่วนแหละเนาะพี่น้องเขาเจ้าเป็นหมอลำขอบคุณนะคะทั้งสี่ล้านดวงใจเนาะที่มาให้กำลังใจสาวกาฬสินธุ์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ความจนพรากแก้วตาดวงใจเพิ่นว่า เพราะความจนเนาะพี่น้องเพราะความจน สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องที่มาให้กำลังใจสาวกาฬสินธุ์เนาะ มืดแล้วก็ยังไลฟ์พี่น้องก่อนหลับก่อนนอนเนาะทักทาย ทักทายสบายดี สองทุ่มสิบแปดนาทีเนาะช่วงนี้เวลา ของประเทศสวีเซอร์แลนด์อะไรมะม่วง ขอบคุณนะคะสองล้านดวงใจเนาะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้สาวกาฬสินธุ์เนาะ ไร้เงา พี่ประดับก็ขึ้นกำลังถ่ายทอดสด สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ใครที่มี กากบาทกลางฝ่ามือเพิ่นว่า ใครที่มีกากบาทจงฝ่ามือว่าซั่นใครที่มีกากบาทสาวกาฬสินธุ์ไม่มีสาวกาฬสินธุ์มีแต่เนิน เนินทรัพย์สามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมนี่ เนินทรัพย์เขาบอกสามเหลี่ยมนี่เนาะเนินทรัพย์ สามเหลี่ยมทองคำ เป็นเนินทรัพย์เป็นวาสนาเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ จะมาเห็นปองเพลงที่เจ้าเคยทา สวัสดีนะคะทั้งสามล้านดวงใจ อยากทำเพลงลง YouTube ว่าซั่นเพิ่นว่า อยากทำเพลงลง YouTube เริ่มต้นยังไง เริ่มต้นยังไงเหรอคะพี่น้องคะ อยากทำเพลงลง YouTube เนาะ เข้าไปดูในคลิปเนาะขอบคุณนะคะทั้งสี่ล้านดวงใจนะคะ มาเยอะๆนะคะมาให้กำลังใจสาวกาฬสินธุ์ด้วย ส่งกันเขาก่อนเขาหลับเขานอนพี่น้อง ส่งความสุขก่อนหลับก่อนนอน ส่งความสุขสมหวัง ขอบคุณนะคะเด้อทั้งสี่ล้านดวงใจเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เผาตองเหลืองก็ยังมีอยู่บ่จ้าพี่น้อง เผาตองเหลืองซุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่บ่ เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เรื่องเงิน ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจ สามล้านดวงใจ ตามต่อน้องพิมพ์ เด็กนำโชคด้วยนะพี่น้องเอ้ย มีเด็กนำโชคด้วยนะ มีเด็กนำโชคด้วย รักต่างวัยคู่ใหม่ แม่เวียงน้องปอนว่าซั่น พี่น้องมีรักต่างวัยเข้ามาใหม่แล้วเด้อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ รักต่างวัยถ้าจิตใจรักกัน หวังดีต่อกันมันก็มีความสุขเนาะ รักต่างวัย มันไม่เกี่ยวเนาะว่าอายุน้อยอายุมาก เพราะว่าไอ้คนรักกันชอบกันเนาะ ใจผูกพันกัน สมาธิก่อนนอนเพิ่นว่า เอาพี่น้องแปดนาทีแล้วเด้ สุดสุดเตียคือมาหลายอยู่บัดนี้คือมาน้อยแท้ไปไหนล่ะคะหนึ่งท่าน หนึ่งท่านเขาเจ้าเฮ็ดอันแบบใดฮื้อพี่น้องเฮ็ดแบบฟ้องไหลอ่องหลองอ่องหลองอ่องหลอง พี่น้องคะ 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 เก้านาทีแล้วเด้จ้ะนี่ เก้านาทีแล้วไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย ลงก่อนค่ะ